ที่มา Hunter Village by Star Hunter Entertainment นะครับ ย้ายบ้านใหม่มาอยู่สามย่านมิตรทาวน์ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมฮะ มีทั้งในส่วนของ ห้องซ้อม ห้องฝึก ห้องเรียนร้องเรียนเต้น รวมถึงทั้งมีออฟฟิศของเราด้วยครับกับ Star Hunter Entertainment ครับผม ครบวงจรครับ ซึ่งมีทั้งครูต้าเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า head หลักในการดูแลทั้งหมดเป็นผู้บริหารที่นี่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของทีมน้องๆ แล้วก็พวกเราด้วยเนาะมาทำงานที่นี่รวมถึงทั้งมาฝึกซ้อม อยู่ที่นี่ครับผม
แน่นอนค่ะคุณต้าค่ะพอหลังจากนี้สำหรับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ก็มีโอกาสที่จะก้าวเป็นศิลปิน
ใช่แล้วใช่แล้วครับบอกอย่างที่บอกไว้ขออนุญาตพี่โอพี่เฟิร์สแล้วว่าอนุมัติไหมโปรเจกต์นี้ ปกติโรงเรียนอื่นๆ อาจจะมีการสอนการแสดงสอนการพูดสอนการเต้นถูกไหมครับ แต่ว่าเพิ่มทักษะแต่ว่าไม่ได้ให้โอกาส แต่ที่เนี้ยเรียนแล้วเราให้โอกาสด้วยในการ เรียนจบลงซีรีส์ของเราเลย เรียนจบทำรายการใน YouTube ของเราเลย100 sub ใน Star Hunter Entertainment ครับ
เรียกได้ว่าถ้าใครฉายแววนี่คือถูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ละครับก็จริงๆอยากให้ ทุกคนครับลองเปิดโอกาสตัวเองครับผมมองว่าโอกาสเป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วก็วันนี้ Star Hunter Entertainment ครับพร้อมให้โอกาส น้องๆนะครับทุกๆคนในการที่จะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับรวมถึงฝั่ง Hunter Village ครับวันนี้เราพยายามทำทุกอย่างให้ครบวงจรทุกอย่างจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นเล่นละครหรือแม้แต่กระทั่งเรียนดนตรีเองนะครับผมพยายามเดี๋ยวคนเข้ามาครับเข้ามาลองคุยกันก่อนคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดดูอยู่นะครับผมอย่าลืมพาลูกๆนะครับความกล้าแสดงออกเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆครับให้เด็กยุคนี้ไม่ว่าจะทำวงการไหนก็ตาม ไม่ว่าจะสมัครงาน ไม่ว่าทำงานอะไรก็ตามนะครับยังไงเรียนเชิญเลยครับผม
เห็นบอกว่านอกจากคุณต้าแล้วก็ยังมีแบบอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เป็นเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับคุณตา
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราคัดแต่ the best มาให้ที่นี่
หัวกะทิ
อยากจะบอกว่าก้าวมาก้าวเดียวแหละ แล้วเราจะพาไปต่อ แล้วคุณอยากได้อะไรบอกเรา คุณอยากได้ วิชาเรื่องอะไรบอกเราเราจัดให้หมดแล้วเราจะคัดตัวคุณภาพมาทั้งนั้นเลย
ครับ แล้วก็
อ่ะ เอาต่อเลยค่ะคุณโอ
อยากจะฝากด้วยนะครับว่าหลาย ๆ คนที่อยากจะมีโอกาสในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงที่ทั้งในประเทศไทยในเอเชีย และก็ทั่วโลก ถ้าวันนี้คุณอยากได้โอกาสนั้นคิดถึงกับ Hunter Village by Star Hunter Entertainment นะครับผม
อ่ะคู่เราเคยมาใช้ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช้บ่อยครับ คืออย่างที่บอกอะครับ พอที่นี่มันเปิด 24 ชั่วโมงคือพวกเราเนี่ยเวลาเสร็จงานก็ประมาณ4
ค่ะ
ทุ่มแล้ว เราก็ต้องหาเขาเรียกว่าสถานที่เพื่อมาซ้อม แล้วก็ต้องกว้างนิดนึงเพราะว่าพวกเราซ้อมกัน6คน ทีเนี้ยที่นี่ก็คือตอบโจทย์มากจริงๆผมแอบมาใช้ตั้งแต่วันยังไม่เปิดเลย ก็คือมาใช้เพื่อที่จะโชว์ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย ก็เดี๋ยวรอติดตามในโซเชียลของ Star Hunter ครับ
แปลว่าที่รวม meeting เวลาที่จะซ้อมการแสดงร้องเล่นที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอ่ะฝั่งนี้บ้างอยากเป็นยังไงบ้างคะสาวๆจะมาใช้บริการแล้ว
ก็ติดใจชอบใช้ห้องมากๆากๆเลยค่ะ ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะมาใช้ห้อง ไม่ว่าจะถ่ายคอนเทนต์หรือจะฝึกซ้อมอะไรครบหมดเลย
ใช่ค่ะพวกหนูก็มาใช้ซ้อมคอนเสิร์ตที่จะถึงเร็วๆนี้แล้วค่ะ
อ่ะของเราละคะ
พี่มอนพี่ใหญ่ครับเป็นยังไงครับขยับมาเร็ว
มาซ้อมที่นี่
เป็นยังไง
ครับ
มาซ้อมที่นี่ยังไง
โอ้จริงๆแล้วผมต้องบอกว่า Star Hunter เป็นคนปลุกปั้นผมในการเรียนการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลอดเวลาที่มี Hunter Village มาเนี่ยผมก็ได้ใช้บริการมาโดยตลอดแล้วก็พัฒนาฝีมือการแสดงตัวเองจากที่นี่แหละ
อนาคตจะได้เป็น professor ด้วยนะฮะจะเอาไว้สอน
จะชวนมาสอน
ดังนั้นน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเป็นทั้งดีเจ การเป็นผู้ประกาศการใช้ skill ในเรื่องของการพูดรวมถึงทั้งนักแสดงนี่พี่คิมมอนเป็นพี่ใหญ่ของเราที่จะมาเป็น professor ในอนาคตนะครับ อาจจะมีเราติดตาม
ผมขอจองคิวเลยได้ไหมครับ
ครับ
จองคิวเรียนเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวต่อจากสัมภาษณ์เสร็จ
คุณโอ๋ครับให้ฝาก Hunter Village ที่นี่ไว้หน่อยแล้วกันนะคะ
อยากจะฝาก Hunter Village by Star Hunter Entertainment นะครับ เรามีความตั้งใจจริงๆ แล้วในบริษัทเรา Star Hunter Entertainment เป็นบริษัท Entertainment ครบวงจรครับ และปีนี้เนี่ยเราจะก้าวไปสู่อีกหนึ่งก้าวที่เป็นความยิ่งใหญ่ของ Star Hunter Entertainment ซึ่งเปิดบ้านใหม่แล้วนะครับกับ Hunter Village by Star Hunter Entertainment ณ สามย่านมิตรทาวน์ที่ชั้น 2 เป็นการเรียนการสอนแบบครบวงจรครับ ที่สำคัญใครสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องของการเป็น ดาวในวงการบันเทิง นึกถึงกับ Star Hunter Entertainment และ Hunter Village by Star Hunter Entertainment ฝากด้วยนะครับพี่ๆครับ
ขอฝากเพิ่มหนึ่งครับสำหรับใครที่คิดว่าอยากได้ห้องซ้อมนะครับใจกลางเมืองที่ขนาดกว้างขวางแล้วก็facility ครบครันนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลง ไม่ได้มาเรียนกับเราก็ตามนะครับ สามารถใช้ได้มาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Hunter Village ครับผม
ช่วงเปิดตัวมีราคาโปรโมชั่นด้วยไหมคะ
มีครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น 3 เดือนเลยครับใครมาก็ถามหาโปรโมชั่นได้เลย
ได้ส่วนลดนะครับ
ผมครับผมโอกาสมีไม่เยอะ
ฝากด้วยฮะกับ Hunter Village by Star Hunter Entertainment ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝากเด็กๆต่อนะครับผม
เชิญ
ถ่ายภาพนี้ก่อนได้ไหม
Welcome to Star Society.